สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา นักศึกษา
คณะวิศวกรรมศาสตร์
สาขาวิชาสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม เย
สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม
้
มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Environmental Engineering หรือที่เราเรียกกันว่า เอ็น วาย นั่นเองค่ะ
วิศวะสิ่งแวดล้อมเราเรียนอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ไปเลย
ภาควิชาของเรานะคะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการบูรณาการหลักวิทยาศาสตร์กับงานวิศวกรรม เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น น้ำ อากาศ พื้นดิน อย่างเช่น ระบบสุขาภิบาล ระบบน้ำประปา การบำบัดน้ำเสีย มลพิษทางอากาศ การกำจัดขยะตามตึกอาคารและสถานที่ต่างๆค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการเรียนวิชาแลบกลศาสตร์ของไหล ซึ่งเป็นวิชาประจำภาคโยธานั่นเองค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าสนุกมากๆเลยค่ะ
และนี่นะคะจะเป็นการเรียนวิชาประจำภาคของเรานั่นคือแลบเคมีค่ะ ซึ่งรายวิชานี้เราจะได้เรียนตอนปีสองเทอมหนึ่ง อย่างเช่นวันนี้นะคะ พวกเรามาลงพื้นที่ที่โรงบำบัดน้ำเสียภายในมอ เพื่อเก็บตัวอย่างน้ำไปทดลองค่ะ เสร็จแล้วพวกเราก็กลับมาที่ห้องแลบ ถ้าน้องๆคิดว่าน่าเบื่อบอกเลยนะคะ ว่าจะต้องคิดใหม่ เพราะแลบนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ให้น้องๆได้ลงมือทำเอง ซึ่งบอกว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในภาควิชาของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหว้ครูที่ไม่เหมือนภาพจำที่น้องๆเคยได้เจอแน่นอนค่ะ กิจกรรม First Meeting สำหรับน้องๆปีหนึ่งที่มีพี่ๆมาร่วมต้อนรับกันอย่างอบอุ่น และกิจกรรม Big Cleaning ที่พวกเราและอาจารย์ได้มาร่วมกันทำความสะอาดที่ตึกภาควิชาค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นกิจกรรม Sport Day ที่มีกีฬาหลากหลายให้พวกเราได้มาร่วมแข่งขันกันนั่นเองค่ะ
เพื่อนคะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยจบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างคะ
ค่ะจากที่เราเรียน เราได้เรียนทั้งอากาศน้ำน้ำเสียแล้วก็เป็นในส่วนของขยะนะคะ สายงานเราจะค่อนข้างที่จะกว้างมากถ้าเป็นงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็จะไปทำเกี่ยวกับการประปาก็ได้หรือว่าจะเป็น ในกระทรวงสิ่งแวดล้อมกระทรวงเอ่อ ทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษค่ะ
ก็ในส่วนของเอกชนก็จะเป็นเกี่ยวกับทำในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายวิศวะ สิ่งแวดล้อมของเราก็จะเป็นเรื่องบำบัดน้ำเสีย ขยะมูลฝอย อากาศและเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ
และเรานะคะก็ได้มารู้จักกันแบบคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าน้องๆสนใจในด้านการเรียนการสอนหรือสายงานประจำภาควิชาของเรานี้ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ บ๊ายบาย